ดวงชะตาคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่เกิดทั้ง 7 วัน ตั้งแต่เกิดจนหมดอายุขัย ลองมารับชมรับฟังกันดูนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะนำเรื่องเกี่ยวกับดวงชะตาของคนทั้ง 7 วัน ว่าในช่วงของแต่ละชีวิต ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร แล้วก็มีความผูกพันกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่างไร ในช่วงชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย หมดอายุขัยดวงชะตาเป็นอย่างไร โดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่เกิดจนอายุ 14 ปี คนที่เกิดวันอาทิตย์ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่เลี้ยงยาก โดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ บางทีจะเจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแอดแอด บางทีก็ร้องแบบไม่มีเหตุผล ดังนั้นพ่อแม่คนไหนรู้ว่าลูกของตัวเองมีกากบาทกลางฝ่ามือ แล้วยังไม่ยกให้เป็นลูกเจ้าหรือลูกหลวงปู่ หลวงพ่อที่มีคนกราบไหว้เยอะๆ เรารู้ตัวว่าพ่อแม่ยังไม่ยกให้เป็นลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไปบอกแม่เราให้แม่เราพาเราไปยกเป็นลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แล้วจะทำให้ดวงชะตาของแม่ดีขึ้น มีโชคมีลาภขึ้น และดวงชะตาเราก็จะดีขึ้นด้วย ลองทำดูนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงอายุ 14-18 ปี ก็จะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยในช่วงนี้ หรือบางทีก็อาจจะย้ายทางไกลในการเรียน หรือต้องย้ายแบบที่อยู่ หรือย้ายโรงเรียน หรือพ่อแม่อาจจะย้ายที่ทำงาน หรือตัวเองอาจจะย้ายเปลี่ยนอาชีพอย่างนี้เป็นต้น และเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น มักจะถูกเพื่อนฝูงรังแกหรือถูกคนอิจฉา โดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ บางทีมักจะถูกเอาเปรียบถูกอิจฉา โดยเฉพาะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ บางทีมักจะถูกเอาเปรียบถูกอิจฉา แต่ก็จะโดดเด่นกว่าคนอื่นในวัยเดียวกัน และมีคนให้ความสนใจ และมีคนรู้จักกว้างขวางในช่วงสังคมวัยรุ่น แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อย่าหลงระเริง และพออายุ 18 จนถึง 25 ปี ให้ระวังผู้ใหญ่จะให้โทษ ก็คือบางทีผู้ใหญ่อาจจะคอยหาเรื่องเรา หรือบางทีจะคอยติเตียน หรือคอยจับผิดเรา และมักจะเป็นผู้ใหญ่เพศหญิงด้วย ให้ระมัดระวังผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิง แม้ว่าจะทำความดีอย่างไรก็ตาม บางทีเขาไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความดีเลย บางทีก็จะจับผิดเราพลอยหาเรื่องเรามากขึ้นไปอีก และก็บางทีทำดีให้ตายก็มองไม่เห็น และก็ให้ระมัดระวังคนผิวดำหรือผิวคล้ำ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ผิวคล้ำผิวดำ พออายุ 25 จนถึง 29 ปี จะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชา ถ้าได้รับราชการช่วงนี้จะดีเลย จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งที่ดี พออายุ 29 จนถึง 35 ปี ผลที่ไม่ดีต่างๆที่เราจะได้เจอในช่วงนั้น ก็อาจจะกลับกลายเป็นเรื่องดี ขอให้หมั่นทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือไม่ได้ หรือไม่มีก็ตามในช่วงอายุ 29 ถึง 35 ให้หมั่นทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ แล้วศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง และก็มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ที่มียศถาบรรดาศักดิ์จะคอยสนับสนุนเรา ดังนั้นให้ทำแต่ความดี แล้วจะเจริญรุ่งเรือง และอาจจะเจอคู่ครองและได้แต่งงานในช่วงนี้ ข้าวของเงินทองก็จะเข้ามาดี พออายุ 35-40 ปี จะมีศัตรูปองร้าย จะทำให้เกิดคดีความ ต้องให้รำคาญใจ แต่ก็จะมีผู้ใหญ่ที่เราเคยทำดีกับท่าน เข้ามาคอยช่วยเหลือเรา หรือผู้บังคับบัญชาจะคอยช่วยเหลือเรา ช่วงนี้ให้ทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ ให้พวกมารเยอะๆ เพราะช่วงนี้มารจะเข้ามาเยอะ พอเห็นเราเริ่มดี พออายุ 40 จนถึง 45 ปี จะมีคนคอยรบกวนให้ยุ่งยาก แต่ก็ไม่ยุ่งยากมากเท่าไหร่ พูดง่ายๆก็คือ อาจจะเสียเงินให้บริวาร จะมาเบียดเบียนขอยืมเงิน ขอเงินให้เราช่วยเหลือเรื่องเงิน อาจจะต้องเสียทรัพย์ หรืออาจจะให้คนยืมเงินแล้วไม่ได้คืน พอ 45-50 ปี จากจะได้เจอเรื่องราวที่ไม่ดี ในต้นๆอาจจากร้ายกลายเป็นดี หรือบางทีที่เราคิดว่าแพ้ก็จะกลายเป็นชนะ ของหายก็จะได้คืน คนรอบข้างก็จะให้ความรักความช่วยเหลือดี มีคนอุปถัมภ์ดี นำโชคนำลาภมาให้ ช่วงนี้ครอบครัวจะมีความสุขดีไม่มีปัญหา พออายุ 50 จนถึง 55 ปี ช่วงต้นๆอายุ 50 จะเริ่มมีโชคลาภเข้ามา และก็จะมีผู้หญิงผิวขาวรูปร่างผอมๆไม่อ้วน จะนำโชคลาภมาให้ ในช่วงอายุ 50 ต้นๆและมีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองแต่ให้ระวังคนผิวดำแดงจะคอยขัดขวางคอยหาเรื่องเราจะเป็นศัตรูกับเราพออายุ 55-60 ปี จะมีความอุดมสมบูรณ์ดีจะไม่มีปัญหาอะไร ถ้ารับราชการจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจะได้มีเงินมีทองเข้ามาแต่ให้ระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องสุขภาพและอาจจะต้องเสียเงินเรื่องเกี่ยวกับคดีความแต่ว่าเอาเงินจ่ายไปแล้วก็จบ ดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ตอนอายุใกล้60ปี พออายุ 60-68 ปี สุขภาพไม่ค่อยดีจะเจ็บออดๆแอดแอด สังขารเริ่มไม่ค่อยดีดังนั้นควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ไถ่ชีวิตสัตว์บ่อยๆหลังอายุ 68 ปี สุขภาพก็จะเริ่มกลับมาแข็งแรงดีจะสุขกายสุขใจ มีเงินมีทองมีบริวารคอยช่วยเหลือก็จะสบายดีไม่มีปัญหา พออายุ 68 จนถึง 75 ปีช่วงนี้ก็จะมีโชคลาภอยู่สม่ำเสมอ มีทรัพย์สินเงินทองให้ใช้จ่ายไม่ค่อยเดือดร้อน แต่ก็ให้ระวังโรคเกี่ยวกับภายในช่องท้องอาจจะมีอะไรไม่ค่อยดีเกี่ยวกับช่องท้องก็ให้ไปตรวจไปรักษาเลยในช่วงอายุ 75 ปีนะคะพออายุ 75 จนถึงตายจะมีความอุดมสมบูรณ์ดี มีลูกหลานคอยรักใคร่เอาใจใส่ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็จะไม่มีแล้วก็จะหมดไป สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ 14 ปีเป็นคนที่พ่อแม่รักมากแต่สุขภาพไม่ค่อยดีเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หายเรื้อรังอยู่เรื่อยๆก็เหมือนอย่างที่บอกคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นอย่างนี้ดังนั้นยกให้เป็นลูกเจ้าลูกเทพลูกพระไป แต่ญาติพี่น้องจะรักใคร่อบอุ่นดี มีญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือตั้งแต่เกิดจนถึง 14 ปี พออายุ 14 จนถึง 18 ปี ญาติผู้ใหญ่อาจจะพลัดพรากจากไปก็คือไม่จากเป็นก็จากตายไม่ว่าญาติผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายแม่ฝ่ายพ่ออาจจะได้โยกย้ายที่ทำกินพ่อแม่อาจจะย้ายบ้านเราอาจจะต้องย้ายไปด้วยอะไรอย่างนี้ให้ระวังเพื่อนใกล้ชิดจะนำความเดือดร้อนมาให้ญาติพี่น้องจะคอยช่วยเหลือคอยให้โชคให้ลาภเรา พออายุ 18 จนถึง 25 ปี จะมีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองเข้ามา ครอบครัวผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภ คอยสนับสนุนอุปถัมภ์ช่วยเหลือดี และก็มีหญิงสูงอายุผิวขาว จะนำโชคนำลาภมาให้ จะคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เรา การงานต่างๆจะประสบความสำเร็จดี การเรียนการศึกษาก็จะประสบความสำเร็จดี ไม่มีปัญหา มีเพื่อนคอยช่วยเหลือก็ดี พออายุ 25-35 ปี จะมีคนคอยอิจฉาหมั่นไส้อีกแล้ว คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเจอคนหมั่นไส้คนอิจฉาหนีไม่พ้น จะคอยหาเรื่องต่างๆนานามาให้เราเสมอ ดังนั้นต้องสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ พออายุ 25 จนถึง 35 จะได้รับโชคลาภดีๆจากเพื่อนฝูง จะมีคู่ครองที่ดี บางทีอาจจะได้แต่งงาน คู่ครองอาจจะให้ทรัพย์สินเงินทองแก่เรา มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน และก็จะได้โชคลาภจากการลงทุนค้าขายด้วย กิจการก็จะเจริญรุ่งเรืองดีในช่วงนี้ พออายุ 35 จนถึง 40 ปี จะมีเพื่อนที่ดี และก็จะมีหุ้นส่วน แต่ก็ให้ระวังหุ้นส่วนจะคิดไม่ซื่อ อันนี้ต้องระมัดระวังที่สุด แต่ก็จะมีโชคลาภตามมา และก็จะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น กิจการจะเจริญรุ่งเรืองดี การค้าก็จะขยายสาขาได้ มีกำลังกายกำลังใจดี ครอบครัวมีความสุขดี พออายุ 40 จนถึง 45 ปี จะมีหลักฐานที่มั่นคงขึ้น จะมีบ้านมีบริวารคอยช่วยเหลือ มีผลกำไรมากขึ้น พออายุ 45 จนถึง 50 ปี บริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ อันนี้ต้องระมัดระวังดีๆ บางทีเพื่อนฝูงอาจจะทำให้เราเสียเงินเสียทอง ช่วงนี้ต้องระวัง ถ้าเพื่อนยืมเงินไม่จำเป็นก็อย่าให้ยืมนะ อาจจะไม่ได้คืน ในช่วงนี้ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถืออาจจะให้โชคให้ลาภ ให้เงินให้ทอง ให้บ้าน ให้รถทรัพย์สินมรดกเราโดยบังเอิญ พออายุ 50 จนถึง 60 ปี ช่วงแรกๆก็จะมีโชคลาภดี อาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ แต่ก็จะมาเรื่อยๆ แต่พออายุใกล้เข้า 60 ปี จะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับครอบครัว ลูกหลานทำให้เราวิตกกังวล อาจจะเป็นเรื่องการเงิน การเรียนอะไรต่างๆ มาให้เรากังวล ดังนั้นเรารู้ล่วงหน้าเราก็อาจจะพยายามวางแผนหรือปล่อยวาง พออายุ 60 จนถึง 68 ปี จะมีเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ อาจจะขาดทุนจากการฉ้อโกงของบริวาร ดังนั้นให้ระมัดระวังเรื่องธุรกิจด้วย อาจจะถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีให้เสียเงินเสียทอง อาจจะมีคดีความในช่วงนี้ มีมารมาผจญ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจึงต้องทำสังฆทานบ่อยๆ ยิ่งตอนอายุ 60 จนถึง 68 พออายุ 68 จนถึง 75 จะเริ่มดีแล้วมีโชคมีลาภเข้ามา หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง มีบริวารมีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือ พออายุ 75 จนถึงตาย ให้ระวังสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วย ระวังอุบัติเหตุ ระวังหกล้ม แล้วก็การเดินทางไกลไม่จำเป็นก็ไม่ควรเดินทางเลย เพราะช่วงนี้มันใกล้หมดอายุขัยแล้ว มารมักจะเริ่มจัดการแล้วแหละ เจ้ากรรมนายเวรมาแล้ว แต่ก็จะมีทรัพย์สินเงินทอง ครอบครัวมีความสุขดี ต่อไปคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ 14 ปี ช่วงเด็กๆสุขภาพไม่ค่อยดี คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เจ็บออดๆแอดแอด แต่ก็ไม่ถึงกับร้ายแรง พ่อแม่คอยดูแลช่วยเหลือเป็นอย่างดี ดังนั้นยกให้เป็นลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิม พออายุ 14 จนถึง 18 ปี จะเสียผู้ใหญ่หรือปู่ย่าตายายหรือคนที่นับถือที่อยู่ไกลๆ พออายุ 14 ถึง 18 ปี ถ้าเป็นไปได้อย่าเดินทางไกลเพราะอันตราย การเรียนการศึกษาประสบความสำเร็จดี เพื่อนฝูงชายหญิงช่วยเหลือดี แต่ระมัดระวังเรื่องการเดินทางไกลอย่างเดียว พออายุ 18 จนถึง 25 ปี จะสมหวังในด้านการค้าขาย จะได้รับผลสำเร็จในการเรียน จะเจริญก้าวหน้าการงาน จะได้ทำในสิ่งที่ท้าทาย และประสบผลสำเร็จ แต่ให้ระวังผู้หญิงผิวสองสีจะเข้ามาขัดโชคลาภ จะมาหาเรื่องเรา พออายุ 25-29 ปี ช่วงนี้อย่าได้เคลื่อนไหวอะไร อะไรที่มีความเสี่ยง ดังนั้นอยู่นิ่งๆ พยายามอย่าทำอะไรที่มันโลดโผน อย่าประมาทให้สุขุม ทำอะไรค่อยๆคิด กิจการต่างๆ ทำค่อยๆคิดอย่าประมาท และก็จะมีคนผิวขาวเข้ามาสู่ในชีวิต และจะเจอสิ่งดีๆ หรืออาจจะเจอคู่ พออายุ 29 จนถึง 35 ปี มิตรและบริวารใกล้ชิดจะนำโชคลาภมาให้ การค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ผู้บังคับบัญชาจะช่วยเหลือจะมีชื่อเสียงในวงสังคม มีคนช่วยเหลือชื่นชอบ พออายุ 35 จนถึง 40 ปี จะมีโชคลาภเข้ามาสู่อยู่เรื่อยๆ และให้ทำบุญกุศลให้มากๆ ช่วงนี้จะมีโชคลาภปลายอายุ 40 ปี แต่ว่าช่วงปลายอายุ 40 ปี มันจะกลายเป็นโชคลาภและทุกขลาภ และก็ต้องอดทนหน่อย แต่ทุกอย่างก็จะเป็นผลดี พออายุ 40 จนถึง 45 ปี จะได้รับลาภยศต่างๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำอะไรก็จะดีไปหมด เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย แต่ต้องระวังจะมีคนคอยตรวจสอบจับผิด เอานะ พออายุ 45 จนถึง 55 ปี จะได้เดินทางไกล หน้าที่การงานอาจจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ หรือต่างจังหวัด แต่ต้องระวังอุบัติเหตุทางรถ ทางเรือ ทางอากาศ ครอบครัวจะเป็นกำลังใจให้ ดังนั้นทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ พออายุ 55 จนถึง 60 ปี ระวังจะเกิดคดีความ จะเสียเงินเสียทอง บริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ และก็มีผู้ใหญ่ผิวขาวท้วมๆ จะเป็นคนมีอำนาจ มียศถาบรรดาศักดิ์คอยช่วยเหลือ ก็ไม่เป็นไร พออายุ 60 จนถึง 68 ปี ร่างกายจะเจ็บป่วยให้ระวังเรื่องกระดูก และก็ระวังเรื่องหกล้ม อาจจะเจ็บหนักอย่าให้ล้ม แต่ก็จะมีโชคเรื่องการเงิน และก็จะได้รับโชคลาภเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าหรือสี่เท้า พออายุ 68 จนถึง 75 ปี จะมีโชคดีเกี่ยวกับทรัพย์ หรือจะได้สิ่งที่ถูกใจ บริวารจะคอยช่วยทำให้เรามีความสุข และจะมีเพื่อนฝูงนำสิ่งของโน่นนี่นั่นมาให้ ครอบครัวสามัคคีกันดี พออายุ 75 จนถึงตายจะมีความสุขท่ามกลางญาติพี่น้อง ลูกหลานก็อาจจะทำให้รำคาญใจนิดหน่อย และจะเจ็บป่วยทรวงอกหัวใจพวกนี้ให้ระมัดระวัง ฝากท่านผู้ฟังกดติดตามรับชมรับฟังคลิปตอนที่ 2 ต่อจากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าอีกครั้งค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ